ฮะสวัสดีค่ะ อยู่กับเราอีกครั้งค่ะในช่องครอบครัวตกกลมครอบครัวช้างแล้วก็พาตูลูช้างคู่ใจ
ไปครับขับรถไปก่อน
พลายขวัญเมืองนะคะ โอ้วาวาครับ
โอ้ ครับผม
ในวันนี้จะพาเดิน ครับย่างไหนเอา
ไหนครับ ครับ
ครับย่อสวยๆหน่อยบ
เกาะเชือกไง
เฮ้ยสวย
ลาย
เกาะเชือก
สวยสวย
เกาะขาหน่อย
เอ้ยคร
เสียงัก่อนไหนเสียงน่ะ
บ เอ้ยเสียงผมเต็มที่แล้วครับ
ปวดเอฟ
<laughs> เต็มที่ผมทั้งนั้นเขาจะได้ชื่อว่าผมเป็น
โอ้
เจ็บน้อย
ไม่น่าถึงได้ชื่อว่าชายเขียดใช่ไหม
ชายเขียดชายเขียด เออ ถ้างั้นก็ไม่ได้
น้อง
เกาะขา
ชื่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ขโมย
เขียดใช่ไหม รองเท้าลุงอยู่ไหน
เอ๊ะ
ขโมยขโมย
ทางอ่ะ
ไป
สีพ่อมาสิบุมาปวดดึงกัน
เอาไปขับรถสไลด์มา
ตอนบ่ายมา กินปลาแล้วหมู เดี๋ยวลุงจะย้ายช้อนถูกใหม่ก่อน มีปลาช่อนมีไม่มีปลาช่อนเยอะอยู่
อันนี้ ตามที่ดูไม่กัดก็เพื่อไอ้กัดไงกัดมั่วยังไง
ไม่เคยตั้งแต่เราเลี้ยงมานะไม่เคยพาวิ่ง
เออ ก็เพื่อผ่านเพื่อมาที่นี่
มันมีวิ่งครั้งหนึ่งแกวิ่งครั้งหนึ่งตอนนั้นที่เราปล่อยมันแล้วมัน
เมื่อวานมาอยู่ว่าสงสารเขาว่าจะเอาเขาออกอยู่แต่ตาเขาว่าอย่าเพิ่งเอาออกเลยแต่ว่า
แค่ ในซุ้ม กินดีแบบนี้นี่นี่นี่
ต้องให้เขาได้ใจกันก่อน
เออ
ตาเขาว่าให้มันคุ้นกันก่อนคุ้นตัวนี้ก่อน
ใช่ มันหุยหุยว่าโพดแม่ว่าบางหุยบัตเติ้ลไอ เดินดีมากนะหวาน เอาเดินขับมาก่อนเอาหมู เอาเอา
นี่ตัวกินาวายเนี่ย
คอนน่ะจะเดินไม่ทัน สไตล์เขาอะ
จะรีบไปใส่จะรีบไปใส่
เดี๋ยว นี่ออกจากบ้านสวนแล้วมาเจอทางใหญ่แล้ววะ ที่ไหนเนาะวะ
จากทางไหมนี่จำได้
อะไรเยอะนะมันรถเด้อ
เข้าทางออก
รถ
โอ้ย เดินแบบนี้ใครจะวิ่งทันใครจะเดินทัน
เดินแบบนี้แหละวะ
เดินเหมือนช้างน้อยเลย
ฮะ
เดินเหมือนช้างน้อยเลย
เออ
ลองดึงไว้เหรอ
เออ
ก็จ้าต้องไปมองเป็นไร
ไม่เดินเหมือนยายเลย
<laughs>
ยายเลยถ้ารถอยู่เซี่ยวบ่
แต่ว่า ใหม่ๆนี่คืออยู่แต่ว่านานๆไปนี่
เอาอะไรโยนให้หวากินด้วย
ซักแล้วเลย ก็ไม่ได้เอากระเป๋ามาสะพายให้
รถมาแล้วครับรถใหญ่มาก แต่เป็นปีตูนะ อ่ะเราดูว่าหวานเป็นยังไงนะ
หวานเฉยแล้ววะ
ว่าอยู่นู่นก็ไม่ค่อยได้ จะรถจะราเท่าไหร่หรอก
แล้วก็โยนให้ช้างกินวะ
ไม่สนครับ <laughs> บอกว่าเราโอ้โอ้จักรยาน
เอ๊ะ
โอ้จักรยาน
ขี่จักรยานมานี่ ดู
โอ้โอ้โอ้ไปไหนไปไหน
เอา เฮ้ยมานี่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 
เสบียงอยู่บนรถเสบียงอยู่บนรถ
แล้วก็จี้ยกได้ยกเรา
โอ้ย
รถนะ ตอนนี้จะเดินตามรถซาเล้ง หมูแบนนะคะเพราะว่ามีเสบียง
งาก็โยนไว้ไง โยนไว้
นะเดี๋ยวแม่ไปอยู่บนรถ
ไปแม่ไปอยู่รถไป
เดี๋ยวแม่ไปอยู่บนรถนะคะ
โอ้ยแกไม่ได้แกจริงคือดิ
เอ๊ะเชียงไทยแบบเพื่อนไม่มีอาการว่าจะ อะไรหรอวะนี่เอ๊ะรอแม่แม่ไหม
วิ่งตามรถเนี่ย
รอแม่ก่อนแม่จะไปอยู่บนรถยนต์ให้
ไอ้ขี่เร็วมันก็วิ่งตามรถเลยเนาะ มันมีของกินอยู่ในรถเนาะ
ลุงเดินไม่ทันนะ
เฮ้ย
ตายปล่อยเลย
ไอ้ เนี่ย
เอาไปวะ ไอ้ปล่อยต้นรถ
ขอโยนให้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องโยนหรอกเนาะ ฮะ ไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไม่ต้องติดมาก อ๋ออย่าไปเร็วหน่อยไหม
เร็วว่าไม่ต้องคิดมาก เร็วๆไม่ต้องคิดมาก
ไปจอดตรงนู้นพอเห็นภาพ เห็นภาพวาวาด้วย
ไม่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พอ ไอ้ที่แบบว่าควานอันนี้ก็คือแบบวาวาแบบ จะวิ่งตามรถอย่างเดียว
ส่วน
ไม่โซน วิ่งตามรถ เพราะว่า
อยากกินด้วยจังเลย
มีของกินเนาะ
แม่ อยากกินมันแก้วเหมือนวาวา
ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปกินอยู่บ้าน
อันนี้เอาไว้ล่อวาวา
ว่าเป็นช้างที่เดินแบบเดินเร็วนะคะทุกท่าน น้องหมูตอนเราพาเดินรอบหมู่บ้านตะกลางน่ะ
พอหมูพาเลยวิ่งไป
EP นี้เราจะแบบเอาคลิปเดินก่อนนะคะ ส่วนพลายสอนก็ไม่ได้เดินด้วยนะพลายสอนปั่นจักรยาน <laughs> เป็นเพื่อน ปั่นจักรยานเป็นเพื่อน
ว่าหางสวยมาก
ทางสวยแล้ว
จะได้เอาไปซัด หางว่าชแนล
ไปเรื่อยๆจ้า โอ้ไม่นั้นไว้เยอะแต่แม่ก็ไหวโอ้หมู อะไรอีก
มันเจีย
พอแล้ว เอาไว้วะ <laughs>
เดินดีเนาะ
เอาว่ามันเดินด
มันเป็นแม่มันอ่ะ
ี ใช่ <laughs> ลูกโสอ่ะไม่ต้องเกาะเลยนะไว้จะวิ่งตามรถแล้วจะมาตามรถ เอา <laughs> เกียร์หมู โอ้หล่นหล่นหล่นลูก
ทำหน้านักโลกเหรอวะ
ที่สำคัญแบบเธอเป็นเกิดกอบตัวละ ฮะ ที่สำคัญเกิดเป็นจับกันเนี่ยเราไม่ต้องได้หรอ
<laughs> เดี๋ยวไปดูตอนเข้าหมู่บ้านอีกทีนะคะ รถนี้ชิมอนอะกี้อยู่ ตอนนี้ก็ มาถึงนี่ทางเข้าหมู่บ้านแล้วอ้าวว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 ้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวครับ โอ้ยจบเอากล้องเลยมาเอากล้องเลยโอ้ โอ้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  ไปไปไป ไป มาเอาไม่อยู่แล้ว
มันยังไม่ได้ใจกันนะครับ
ไม่ใช่วะมันเดินแบบนี้ด้วยแหละ ลุงบอกว่า14 ครั้งนะคะ เพราะว่าหวานี่การเดินนี่คือไม่ได้รอควานนะ ไม่ได้รอควานนะคะ โอ้โหเห็นไหมยิ่งเดินตามหมูด้วย รถซาเล้งหมูก็จะมีเสบียง คือเรื่องตื่นตกใจนี้คือแบบว่านี่ ไม่มีนะคะเนาะจากที่เราเคยเลี้ยงมาเพราะว่า เราแค่เดินในรอบหมู่บ้านเนาะ <laughs> รอบหมู่บ้านช้าง อันนี้คือครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เปลี่ยนสถานที่เดินนะคะ จะได้ขนาดนี้ก็ ถือว่า โอเคอยู่นะคะ เจอรถก็ไม่กลัวนะ <laughs> ดูอะดูเบียดขวาน <laughs> มาถึงบ้านป้าหงาแล้ว ถึงบ้านป้าหงาแล้ว <laughs> ช้างเดินเร็วกว่าควาน ก็จะประมาณนี้นะคะทุกท่าน อ้อนพลายสอนละ <laughs> อ้อนพลายสอนละ ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ ต่อไปก็จะได้เดินประมาณแบบนี้ค่ะได้เดินแบบนี้
ทำยังไงกันจะไม่งอแล้ว เริ่มตอนนี้จักรยานก็ได้ แบบไหน
เฮ้มันอ่ะปะฮุยโกสู้กลางไอ้คุยนั่นแน่เฮ้ย หมูมาก่อน ว่าบ้านนี้ละ
ไอ้ตัวมันเด้งอ่ะ
ซาเล้งอะนะ
ตามซาเล้งอ่ะเนาะมันก็เดินเร็วเนาะซาเล้งมีอาหารเนาะ ซาเล้งมีอาหารเขาว่าก็ตามแต่ซาเล้งเลยนี่ นู่นเห็นไหม แล้วเดินเร็วอ่ะทีนี้ลุงสวก็ก้าวสั้นกว่าวาวาดูครับดูก้าววาวาอ่ะ อ่ะฮะ เออ <laughs> กี่คอได้อยู่ เขาตัวเล็ก มาแล้วกราฟิกกลางแล้ว
แต่คือบอกที่ความมานาเด้อ
ไปลูกเดินดีๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ รีบตามอันควานใหญ่เนาะ ควานใหญ่มีเสบียงบนรถเนาะ ทีนี้หางสวยนะคะ หมาเห่า เก็บโอ้โหพระอาทิตย์กำลังแบบย้อนแสงมาเลยนะได้
ต้องได้ใจกันก่อนไปเรื่อยๆ
เออ ช่วงนี้ใหม่เนาะวันแรกนะคะวันแรกก็ได้แค่นี้ก็ดีแล้วไม่พาลุงสววิ่งก็ดีแล้วเนาะวะ
ฮะ ไปให้งานแบบนี้รถแห่นี่ลูกรวดเลย
<laughs>
เจ็ดตึกเจ็ด แป๊บเดียวจบ
เออ เออ
อาจจะดิ่งเนาะ
ต่อไปลุงต้องสะพายเสบียงด้วย
ต้องสะพายเกียร์
ต้องสะพายเสบียงเพราะว่าเขาจะได้กินอาหารกับลุงไปด้วย
แต่ว่านี่เขาได้กินตามรถใช่ไหมเขาวิ่งตามรถ
เออ อันนี้คือเขาได้กินในรถเขาก็เดินเร็วเดินตามรถ
อันนี้ลุงถ้าลุงไม่เดินก็ได้ไม่ได้กินใช่ไหม
ต่อไปลุงต้องสะพาย ย่ามแล้วก็มีอาหารเดินไปด้วยป้อนกันไป เออรอหน่อยยาย
แต่แล้วบางจริงมันจะไม่
<laughs> เก็บแล้ว เออเสบียงลูกพี่ เอาไว้ให้กิน
เดินเล่นเดินเล่น ว่าจะเอาไอ้ตัวใหญ่ตัวไหน เอาตัวใหญ่มากบันเทิงเลยเนาะ
เดินเข้าหมู่บ้านนะคะครั้งแรกเลยว่ามาเดินในหมู่บ้านพี่มานพลกันนี่
ไม่ใช่ไปเอาแต่ตูลูมาเลี้ยง
ฮะ
ไหมถ้าเลี้ยงตูลูกับบันเทิงอะเนาะ
โอ้
โอ้ย เออ
เดี๋ยววันหลังจะพาหาใบบุญ
ไว้ก็ว่านี่ก็ได้เนี่ยบุญมีรักสิสองหลัก
โอ้
โอ้ยไม่ใช่มันจะบันเทิงกันเลยเหรอ
ไม่ใช่มันจะสอนวิชากันบอก
เออ เอาไปบ้านเราก่อน
กลับบ้านเราก่อน
สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกัน EP หน้ามาลุ้นกันว่า ระหว่างวาวาไปเจอตูลูหรือตูลูเจอวาวาแล้วอาการจะเป็นยังไงนะคะ นี่ก็ถือว่าผ่านกับการเดิน ครั้งแรกนะคะแบบ เปลี่ยนที่นะคะควานใหม่ นะคะ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
เอาไหม
<laughs> สวัสดีนะคะ